Design Your Life วันนี้นะคะจะพาทุกคนออกมานอกสถานที่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ เรามางาน Style Bangkok ค่ะ เป็นงานที่รวบรวมเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านมากมายหลายอย่างที่มันเกี่ยวกับงานดีไซน์ ถูกจัดทำโดย ดี ไอ ที พี นะคะของรัฐบาลนั่นเอง จือก็อยากจะมางานนี้เพื่อที่จะได้อัปเดตงานดีไซน์ไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างที่จือบอกดีไซเนอร์อย่างเราก็คือมีหน้าที่ที่จะอัปเดตเหมือนแบบอัปเดตเทรนด์อัปเดตแบบซัพพลายเออร์นะคะ เหมือนแฟชั่นดีไซเนอร์เลยที่ต้องไปงานแฟร์ต่างๆ อันนี้เราก็มางานแฟร์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูข้างในนะคะ ว่าในงานจะมีแบรนด์อะไรมาเปิดบ้างค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธโยธกานะคะ แล้วก็โชคดีมาก ๆ เลยเจอพี่สุวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อันนี้เป็นดีไซเนอร์ที่จับตัวต้องยากมาก ๆ เลย เพราะว่าเจอเคยไปที่ เอ ที ที ป่ะที่เอาเอ่อเฟอร์นิเจอร์ไป
อา ๆใช่ ๆ ๆๆๆเคย
เอ่อตรงเจริญกรุง
ใช่ เคย ๆ หลายปีมาแล้ว
หลายปีมาแล้วใช่ค่ะ
ครับๆขอบคุณมาก
เป็น เอฟ ซี แบรนด์นะคะโอ้เราได้เจอดีไซเนอร์ตัวจริงเลยดีใจมากเลยค่ะได้ข่าวว่าโยธากาได้เอาเฟอร์นิเจอร์ไปลงที่ซีรีส์
ๆครับ ครับ
White Lotus ด้วย มีตัวไหนบ้างอะคะ
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเขามาเลือกซื้อเอาไปเข้าฉาก
อ่ะ เขามาเลือกซื้อเอาไปเข้าฉาก
ฉากมา ไม่ได้มา มาขอ เพราะว่าเราเราเราไม่มีสปอนเซอร์ใช่
เขาไม่ได้มาบอกเลยเลย
แล้วเขาก็ไม่เล่าให้ฟังว่าไปทำอะไร
โอเค ว้าว
แล้วเขาก็มาเลือกอยู่ประมาณ หก แบบ
อ๋อฮะ
หกหก ดีไซน์ที่อยู่ในเนี้ย
ค่ะ
ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ตัว
อุ้ย
ก็มันอยู่ในทุกวิลล่าของหนังเรื่องนี้นะ อยู่ทุกห้องเลยครับ
โอ้ยดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยค่ะโอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ดังไปทั่วโลกแล้วดังไปทั่วโลกแล้ว
<chuckles> แต่เราไม่ได้เราไม่ได้เครดิตนะ
ไม่เป็นไรเลยแค่แค่อยู่ในนั้น
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเหมือนเขาซื้อไปอะ
อ่ะนึกออก
อ่าแค่นั้นเอง แต่ถ้าถ้าเป็นสปอนเซอร์เขาคงให้ชื่อเรา
นึกออก
แต่ผมผมบอกไม่เอา
นึกออก
ผมจะเอาเงิน
<laughs> We are businessman จะว่าแค่แค่คนเห็นแบบแบบเขาก็รู้เรื่องแล้วแหละ
<laughs> ประมาณเนี้ยครับครับ
ว่าแบบเป็นยกของโยธกา
ครับ แต่อันหนึ่งที่ผมดีใจ เพราะว่าสีที่เราทำให้เขาอะ
ค่ะ
เป็นสีที่ผมดีไซน์ให้ซีรีส์นี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้ทุก
แบบโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทุกสีเพราะว่าเรามีสีที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ตัวสีน้ำเงินกับตัวสีน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
มันไม่อยู่ในธีมหนัง
อ่า
เราเลยต้องดีไซน์ขึ้นมาให้เขาใหม่ ก็คือตัวนู้นไกลๆสีน้ำเงินนะ
โอ้ย
คือตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้เลย สวยมาก
ตัวนี้เป็นตัวที่เราทำสีให้เขาส่วนหนึ่งกับตัวสีนี้
สวยมาก สวยมาก
สองตัวนี้สีน้ำตาล
โหสวยมากๆ
สองตัวนี้ทำขึ้นมาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
โอ้
ซีรีส์
ยเราภาคภูมิใจเนาะเวลาเราแบบ เออเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
<chuckles> ครับ เราก็ดีใจครับ ดีใจเพราะว่าหนังนี้เขาดังมากอะฮะ
จริงค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ในอเมริกากำลังฮิตมากนะเรื่องนี้ คือคนอเมริกันมาบอกให้ฟัง
ว้าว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 
<chuckles> ดีเลยครับโชคดี
เนี่ยเหรอจะว่า
ถูกต้องเลยครับ
ประมูลค่าไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ๆแต่เราก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
มูลค่าสูงสุด
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะขายดีหรอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า feedback คนเริ่มรู้จักว่าว่าว่าเก้าอี้ของโยธกาอะไรเงี้ย
ดีใจด้วยค่ะ
<chuckles>
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยดีใจที่ได้เจอพี่สุวรรณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บูธถัดไปนะคะ เรามาอยู่ที่บูธของ Ango ค่ะ Ango คือเป็นแบรนด์ที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญของความ sustainable design ค่ะ ดังนั้นโคมไฟที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ทุกคนดูไม่ออกเลยว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลทุกคนอ่ะมาดูใกล้ๆ จริงๆ คือมันเป็นพลาสติกที่เขาแบบเอามาจากขวดแชมพู ขวดน้ำยาล้างจานต่างๆ สมมติไลบอน F แล้วมันเป็นสีแบบฟ้า เวลาเขารีดออกมาพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า ดังนั้นเขาก็จะไปซื้อเส้นอันนี้ออกมาค่ะ แล้วก็มา weaving คือเอามาแบบสานกันให้มันเป็น shape แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถบอกเขาได้ว่าเราแบบอยากจะเอาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน อันนี้สามารถเป็น semi outdoor ได้ด้วยความว่าวัสดุมันเป็นพลาสติกเนาะ แต่ทุกคนข้างในถ้าสมมติว่าเป็น interior แล้วอะเราสามารถใช้วัสดุอันนี้เป็นหวายธรรมชาติทุกคนก็คือจะมีความละเอียดมากกว่าตัวพลาสติก คือตัวเส้นอะมันบางกว่านะคะ ดังนั้นคือเราก็จะเห็นแบบความละเมียดละไมของการสานนะมากกว่าตัวพลาสติก แล้วตัวเนี้ยจะแบบไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะ ก็ต้องอยู่ใน indoor เท่านั้น แต่เจือชอบอันนี้มากกว่าสำหรับเจือคือสีของหวายธรรมชาติอะมันละมุนอะเออแล้วพอมัน glow แสงแบบ สามพัน เค สี่พัน เค ให้มัน glow อย่างเงี้ย คือจูรู้สึกว่ามันเป็น piece of art เลย อันนี้ก็เหมือนกันสมมติคุณมีโถงใหญ่ๆ โถงบันได หรือว่าสมมติบนเหนือ dining table แบบยาวๆ สามารถเอามาต่อกัน เพราะมันเป็นโมดูลเนาะ เราสามารถแบบทำเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้เลยนะคะอ่ะไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบ sustainable อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น composite ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเยื่อกระดาษสานะคะ แล้วถ้าทุกคนเห็น texture ด้านในอ่ะ จริง ๆ มันคือแหปลาทุกคน ดังนั้นคือเขาใช้วัสดุที่เหลือใช้แล้ว คือคนไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ เอามาเป็น piece of art นะคะ แล้วก็เขาก็เอามาขยำแล้วก็สร้าง shape และฟอร์มกับเชือกแล้วก็paint มันลงไปนะคะทำให้ตัวโคมไฟอันนี้มันแบบเป็น one of the kind จริงๆ ก็คือมันไม่สามารถแบบ repeat หรือทำซ้ำได้นะคะ แต่ละอันก็คือไม่เหมือนกัน อันเนี้ยจูว่าน่าจะเหมาะกับ space เหมือนแบบแกลเลอรี่หรือว่าบ้านที่แบบโล่งๆหน่อย แล้วก็ห้อยอันนี้ลงมาเป็นแบบ art piece นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่จูชอบมากๆ และน่าจะชอบที่สุดนะคะ ก็คือเป็นวัสดุทำมาจากมัลเบอรี่นะคะ เป็นเยื่อสาที่มาทำเป็น shape และฟอร์มที่มันแบบออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะมันจะมีแบบหลาย layer แล้วก็มีการซ่อนไฟเข้าไปข้างในทำให้มันเป็นแบบ wall lamp นะคะ สมมติเราติดบนฝ้ามันก็จะเป็นแบบ pendant เนาะแต่พอเรามาติดบนผนังมันก็เป็น wall lamp ทันทีนะคะ จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่อยู่ตรงกลางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหล็กเชื่อม แล้วก็เอามาเป็น shape และฟอร์ม เท่าที่ดูมันจะเป็นเหมือนฟอร์มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ango เลยนะคะสำหรับจือนะจือชอบอันนี้กับอันนี้มากที่สุดเลย สวยมาก เดี๋ยวจือว่าเดี๋ยวจือจะเอาไปติดงานลูกค้าแน่นอนเลยค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ คือคุณแอนกัสนะคะ เจ้าของแบรนด์แล้วก็ดีไซเนอร์ของ Ango อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอนกัส
Hello, Jules.
So what nationality are you?
I'm from the U K. I'm, I'm from London.
Oh, you're from U K.
Originally, I'm an architect. I trained in architecture in London.
Oh. Oh. So how come you come design the product?
Uh, when I moved to Thailand, I decided this is what I wanted to do. I was always interested in lighting. And so I jumped out of architecture mostly into lighting at that time and,
That's very impressive.
and started to, thank you.
That's very impressive to go out of your comfort zone because uh, architect is about the structure, right?
And, and moving house, moving country at the same time.
Yeah.
So it's quite a lot of change, yeah.
Change career, change country, everything.
Change the wife.
<laughs> That's that's the coolest part. <laughs> That's the coolest part. So how come you find all the materials that you like creating all the art piece?
Originally, I'm, I'm just finding incredible natural materials and thinking, thinking, thinking,
Yeah.
doing experiments, combining different things.
Yeah.
And, and that's how we, that's how we keep going, doing a lot of e-, experiments.
So you keep experimenting. Nice. Nice. I can see the outcome that it's not easy to create it.
Our piece is not so easy, no.
No. So is it worth it to shift your career to from architect?
It, it's been, it's been great, yeah, yeah.
It's your
It's been a wonderful
nice, nice journey.
journey.
So I think I will pick this and that to my project.
Love to, love to work with you, yeah.
Yeah.
And we also, we do quite a lot of, uh, custom,
Oh, custom.
you know, like
Custom size.
especially big, creating very big pieces.
Okay.
So we, we're, we're very open to work with you.
Very, very great to know you because I want something different, different from out of the market. I want something different.
Fabulous.
Yes. I want my work not just a normal work.
Great.
Yeah, I can see that it's with this we can be creative and like
We can have some fun.
different. Yeah, we have some fun. Okay, thank you.
Bye-bye.
Bye. <laughs> นี่ค่ะชื่ออะไรอะอโมอโมเทอาเท
โมอาเต้
อโมอาเต้ค่ะ
ชื่อจริงชื่ออมรเทพ
อมรเทพ
ก็เลยเอามาจาก เอ เอ็ม โอ ก็คือมาจากชื่อ
อมอแล้วก็เป็น
แล้วก็จริงๆแล้ว
อาเท
อาเต้ก็คือเป็นคนชอบศิลปะ
อ่าฮะ
แล้วก็อาโมเนี่ยเป็นภาษาโปรตุเกส Spanish ที่แปลว่ารัก
รัก
ใช่ ความรัก
รักแบบรัก
ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็มันก็ relate ตัวเราจบศิลปากรชอบศิลปะ
Oh nice อโมอาเท
ก็เลยเป็นแบบคล้ายว่า ใช่ ก็รักศิลปะ แล้วก็เป็นตัวเราเลยอะไรเงี้ย
เลิศสุดสุดเก๋มาก
ก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณนี้
เห็นว่าวัสดุส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่
ครับผม
อะไรเป็น inspiration
จริงๆต้องบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ไผ่เนี่ยประมาณ สิบห้า ปีละ ในยุคที่แบบว่าเราเห็นว่างานไม้ไผ่มันมีความน่าสนใจมากเลย
อ๋อ
แต่ว่าในยุคที่เราเดินดูงานแฟร์ต่างๆ
ค่ะ
ก็มันจะไม่เจองานไม้ไผ่ที่มันดูมีดีไซน์มันจะมีความรู้สึกมันเป็นแบบ
อืมนึกออก
tradition มากเลย
อ่านึกออก
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสทำแบรนด์ทำอะไรเราก็อยากจะใช้วัสดุที่เป็นวัสดุไม้ไผ่วัสดุ local แล้วก็มีผมมีโอกาสไปเรียนต่อที่เยอรมันเมื่อประมาณ
อ่าฮะ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ว้าว
<laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในยุคนั้นน่ะต่างประเทศเขาเขา concern เรื่อง green design มาก เรื่องอะไรที่มันเป็นแบบรักโลกร้อนหรืออะไรซึ่งประเทศไทยเมืองไทยยังไม่รู้จักเลย
ใช่ อืม ยังไม่ถึงไหนเลย
ก็เลยอยากจะเอา concept เนี้ย concept ที่มันเป็น green design เออเรื่อง
sustainable
sustain มาทำแบรนด์แล้วก็มาเจอไม้ไผ่ พอ research เรื่องไม้ไผ่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงไม้ไผ่มันเป็นวัสดุที่มันเป็นยั่งยืนอ่ะมัน sustain เพราะว่ามันโตเร็ว
อืม อืม
สามสี่ ปีเราสามารถที่จะตัดมาใช้ได้ละ
อ
ซึ่งมันเทียบกับืไม้ไม้อื่นเนี่ยมันต่างกันอันนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายิ่งหลงรักไม้ไผ่มาก
ม นึกออก
ขึ้น
make sense
แล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ยเป็นเป็น core product เป็น core material ในการทำดีไซน์ทั้งหมดเลย
สุดยอดเป็นตั้งแต่เสายัน
อืม
อันนี้คือคือทำได้ยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมันสอบมันสอบได้ขนาดเนี้ย
คือไม้ไผ่เลยครับ ใช่จริงๆจะเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆแล้วเราก็มาเหลาให้มันเป็น
โห
shape แบบนี้ถ้าบ้านเราจะเรียกว่าไม้ไผ่ไผ่ตรง
ไม้ไผ่ตรง
ใช่ซึ่งมันจะเป็นไม้ไผ่ที่เขาไว้ทำพวกงานโครงสร้างกันพวกเนี้ย
อ๋อ
ที่เราเห็นงานโครงสร้างไม้ไผ่เลยก็เป็นไม้ไผ่พันพันเนี้ยไม้ไผ่ตรงซึ่ง
อ๋อ โอเคมันมันก็จะแข็งแรง
ใช่ซึ่งแล้วก็เนื้อมันหนาพอเนื้อมันหนาปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะมาแปรรูปได้ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ มันเหมือน solid wood เลยเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็มีความแข็งแรงเพราะว่าเราจะมีการทรีทเมนต์มาเรียบร้อยแล้วพวกป้องกันมอดป้องกันแมลืงต่างๆเนี่ยก็สามารถมั่นใจได้ว่าของแบรนด์อโมเต้เองเนี่ยเรา
อ ม
confirm เรื่องว่ามันไม่มีมอดแน่นอนใช่
ไม่มีแน่นอนแล้วการทำสีมันยากไหมคะ
ทำสีก็คือเหมือนลักษณะเหมือนงานไม้ทั่วไปแต่ว่าเราจะมีเรื่องของ
อืม
finishing นิดนึงที่ทำให้มันมีความความ fine ดูธรรมชาติหน่อย
ด้าน เออ อืม
ถ้าลองลูบดูมันจะรู้สึกแบบ
มันดูเออมันนุ่มๆนะ
มันจะ feel ได้ว่ามันมันมันเนียนมันเรียบอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมีการขูดผิวออกแล้วก็มีการย้อมสีแล้วก็
เออมันเนียน
coating ด้วยตัว พี ยู
อื
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบรู้สึกเนียนเรียบ
ม หลายกรรมวิธีมากพี่ปอง
ใช่ใช่ใช่แล้วพวกนี้ก็เป็นงานไม้ไผ่ที่มีการเอามาดัดมารัด
ว้าวไม่เห็นแล้วใจเต้น อันนี้คือลายลายจริงๆเหรอคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
อย่างตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่เขาเรียกว่ามันจะเป็นไม้ไผ่ขดไม้ไผ่ขดในที่นี้คือเหมือนพวกที่ทางเหนือเขาจะเรียกว่าเป็นเครื่องเขินไม้ไผ่
อ๋ออ๋ออ๋อที่มันเป็นแบบอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แล้วจะเป็นชามเป็นอะไรใช่ อันเนี้ยอันหนึงคือที่เราไปเจอคือผมก็ไป research แล้วก็เจอว่าเฮ้ยมันมีชุมชนชาวบ้านที่เขาทำพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็อยากสนับสนุนชุมชนเนาะเลยให้เขาลองทำมาเป็นแผ่นดูแล้วเรามาทำเป็น
nice
top โต๊ะมาทำ finishing
สวยมา ก
ซึ่งมันเป็นไม้ไผ่ซึ่งแบบเราอันเนี้ยมันมันดีอย่างคือเราได้ต่อยอดภูมิปัญญาของชุมชนชาวบ้านได้ทำไม้ไผ่ตัวนี้แล้วก็ช่วยส่งเสริมเขาเรื่องรายได้ด้วย
มีอาชีพใดๆ
ใช่ใช่ก็
มันเหมือนวงปีของไม้เนาะแต่จริงๆ
ของไม้ใช่ใช่
คือเป็นการดัด
เป็นการเอาไม้เอาเส้นตอกมาขดขดขดกัน
อื ม
ก็ใช้ความพยายาม
ละเอียดมาก
<laughs> ใช่ใช่
หุยพี่ขายแพงไหมคะอย่างเงี้ย
ราคาก็สมเหตุสมผลเนาะ
อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเกิดสตาร์ทก็คือจะอยู่ที่ประมาณหมื่นสอง
อ่าโอเค
ครับ
จับต้องได้โอเค
ครับผมเพราะมันเป็นงานงาน
สวยมาก
handmade งานฝีมือทั้งนั้นเลย
อ่าใช่ใช่อ่ะอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้
อย่างตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสอง
เฮ้ยโอเค
ครับ
ก็เหมือน lounge chair
ใช่ใช่
ราคาประมาณ lounge chair
ใช่
เฮ้ยทุกคน อันนี้คือแบบสุดยอดมากเลยจือหลงรัก เอาจริงๆ เป็นบูธแรกที่เดินผ่าน แล้วก็แบบเตะตาด้วยแบบ
อืม
character และ สีที่มันเออ mood and tone มันใช่อ่ะ
mood and tone
มันดูแบบซาฟารีแต่ก็แบบสักอย่างหนึ่งอธิบายไม่ถูก
ใช่ ใช่ก็พยายามพยายาม blend ความรู้สึกให้มันดูมีความ Asian แต่ว่า Asian แบบไม่ใช่ไทยจ๋าแล้วก็ไม่ใช่แบบให้มันรู้สึกมันมันมีความแบบ
modern
touch ได้ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ
อืม
แต่ว่ามันยังดูร่วมสมัยอะเรายังรู้สึกว่ากล้าใช้ในสักว่าเอ้ยใช้ในในเมืองก็ได้หรือจะเป็นแบบรีสอร์ทก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม รีสอร์ทก็ได้ พอนึกภาพออก
อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ก็เหมือนเราเราจะนึกถึงว่าเฮ้ยเป็นเป็นแค่ไม้ไผ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็
วิเออ <gasps> ค่ะ
transform จากความเป็นแคร่ไม้ไผ่แหละ
นึกออก
แล้วก็มาเป็นเป็น bench ที่มีความร่วมสมัยมากขึ้น อย่างตัวเนี้ยก็เป็นไม้ไผ่ทั้งตัว จะเห็นว่าขาไม้ไผ่ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่อัดที่มาดัด
จริง สวยมา
โค้ง
ก สวยมาก ๆ เลย แล้วก็ partition
ใช่ก็เป็นแฟชั่นเพราะจริงๆทางภายใต้แบรนด์เองอ่ะเราจะไม่ได้ทำแค่เป็นเฟอร์นิเจอร์
อืม
เราจะออกแบบพวก pattern ที่เป็นวัสดุสำหรับงานตกแต่งภายในด้วย อย่างที่เห็นเนี่ยพวก
อืม
partition งาน cladding เสาต่างๆด้านหลังที่มีเป็นพวก
โอเค โอเค make sense
wall decor หรือ งานงาน
make sense
panel ต่างๆ พวกเนี้ย
สวยมาก
ก็คือเอาคุณสมบัติของไม้ไผ่เอาวัสดุของไม้ไผ่เนี่ยมาสร้างเรื่องราวได้ให้มันมีความแบบน่าสนใจมากขึ้นแล้วคืออยากจะให้ให้คนน่ะเห็นว่าจริงๆแล้วไม้ไผ่ทำอะไรได้มากกว่าที่คิดให้คนรู้สึกว่าโอ้ไม้ไผ่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ว้าว ขนลุกมากเลยอะตอนนี้กำลังคิดถึงโปรเจกต์อยู่ว่าแบบเอาเอาไปลงโปรเจกต์ไหนดี
<laughs> ยินดีเลยครับ
เพราะว่าคือเราไม่เห็นว่าแบบไม้ไผ่มันจะอ้าได้ขนาดนี้ แล้วก็ออกมาแล้วมันก็ดู
อืม
modern มากเลยนะ มันดูไม่ดูไม่ออกเป็นไม้ไผ่นะเอาจริง
ก็คือมันยังมี character บางอย่างที่ให้เห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ไม้อะไรที่จะทำแบบนี้ก็ได้ใช่
ได้อ่ายินดีที่ได้รู้จักมากค่ะพี่ป๋อง
ยินดีเช่นกันครับผม
เจอดีไซเนอร์เก่งๆ แล้วเป็นคนไทยนี่แบบมันมันชื่นใจจังเลยค่ะ มันแบบมันมันมัน
<laughs>
amazing มาก คือจะทำช่อง YouTube นี้เพื่อยกระดับเอ่ออุตสาหกรรมการออกแบบไทยเนี่ยแหละ
ได้
เพื่อที่จะได้เจอคนเก่งๆ talent เก่งๆ แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับยินดีด้วยแล้วก็ดีใจที่ช่วยกันสนับสนุนดีไซเนอร์ไทย <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ป๋อง เป็นยังไงกันบ้างคะหุยแบบวันนี้เจอตัวเป้งตัวจริง เจอดีไซเนอร์แบบขั้นเทพอะจือรู้สึกว่าจืออิ่มเอม แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้คือคุ้มแล้วสำหรับจือคือได้ทำความรู้จักกับพี่ดีไซเนอร์เก่งๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นดีไซน์เท่ๆ อย่างที่ทุกคนเห็นไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างที่จือบอกจือก็มาอัปเดตตัวเอง แล้วก็พาทุกคนมาอัปเดตไปพร้อมๆ กับจือนะคะ ได้เจอดีไซน์ใหม่ๆ แล้วก็ดีไซน์เก๋ๆแบบนี้อีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะอิ่มเอมไปกับ Design Your Life วันนี้นะคะ ครั้งหน้าจือจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนได้เจออะไรใหม่ ๆ แล้วก็จะได้ไปเจอใครเทพๆอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย